สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัด มหาชน
สมเด็จพระราชาธิบดีเฟรเดริกที่ สิบ แห่งเดนมาร์กทรงรับสั่งให้ออกแบบตราแผ่นดินใหม่ในช่วงเปลี่ยนศักราชหลังจากที่พระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งนอกจากเป้าหมายอย่างเป็นทางการในการสร้างตราแผ่นดินแบบร่วมสมัยที่สะท้อนถึงชุมชนจักรวรรดิประวัติศาสตร์และประเพณีนิยมแล้วตราแผ่นดินใหม่ของเดนมาร์กนี้ยังปรากฏให้สื่อให้เข้าใจได้ว่าเป็นสัญญาณที่ชัดเจนถึงว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ว่ากรีนแลนด์เป็นส่วนหนึ่งของเดนมาร์กเนื่องจากก่อนหน้านี้นายทรัมป์ได้ย้ำคำกล่าวของตนเองในอดีตว่าตนต้องการให้สหรัฐซื้อเกาะกรีนแลนด์ซึ่งประโยคนี้ก็ได้สร้างความไม่พอใจให้กับโคเปนเฮเกนและเมืองหลวงนุกของกรีนแลนด์จนก่อให้เกิดแรงต่อต้าน สำหรับตราแผ่นดินก่อนหน้านี้เป็นภาพสิงโตสองตัวบนโลกบนพื้นที่ด้านขวาบนที่ด้านซ้ายล่างมีมงกุฎสามองค์มีขั้วโลกและแกะตัวผู้โดยในตราแบบใหม่มีแกะตัวผู้ปรากฏที่มุมขวาบนและมีขั้วโลกที่มุมซ้ายล่างซึ่งทั้งคู่มีขนาดใหญ่กว่าตราแผ่นดินแบบเดิมซึ่งเป็นการสื่อถึงสองเขตปกครองคือแกะตัวผู้เป็นสัญลักษณ์ของหมู่เกาะแฟโรส่วนมีขั้วโลกหมายถึงกรีนแลนด์อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญด้านราชสำนักแสดงความเห็นทางสถานีโทรทัศน์ ที วี ทู ของเดนมาร์กว่าสิ่งสำคัญคือต้องส่งสัญญาณจากฝั่งเดนมาร์กว่ากรีนแลนด์และหมู่เกาะแฟโรเป็นส่วนหนึ่งของราชอาณาจักรและนี่เองไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาเจรจาหารือกันอีกด้วย